มีดที่ทู่ไม่มีประโยชน์ในการใช้งาน มีดที่คมหั่นเนื้อหั่นผักหั่นทุกอย่างได้ วัตถุประสงค์ของมีดคือการเอาไปใช้งาน หลายคนไปตกโครงการ Management Trainee มา คุณไม่ได้เก่งไม่ใช่ไม่เก่ง ไม่ใช่ไม่มีความรู้นะ แต่คุณแค่ไม่รู้เทคนิคข้อแรก คุณไม่รู้เทคนิคข้อที่ 2 จริตคุณไม่เหมาะกับองค์กร ซึ่งถ้าคุณไปตก MT มา คุณเป็นมีดทู่ มีดทู่มันไม่มีประโยชน์ในการใช้งาน ก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่ง แต่คุณไม่ได้รับการฝึกฝน คุณไม่ถูกฝน คุณเลยไม่คม เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้องๆ P'Luck หลายคนไปตก MT มาหนึ่งรอบแล้วกลับเข้ามาอยู่ในคลาสสอนสดที่เป็น private class เพื่อ up skill เตรียมตัวเองไว้พร้อม เพราะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากการภาวนา ความสำเร็จมันเกิดจากการลงมือทำฝึกฝนตัวเองจนเก่งจนเป็นเอกทักษะท่านใดด้านหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นไปตก MT วันนี้ไม่ใช่ไม่เก่ง คุณแค่ยังไม่ฝึกฝนตัวเองให้มากพอ คุณยังไม่ได้เป็นมีดคม คุณกำลังเป็นมีดทู่ มีดทู่เกิดจากหลายสาเหตุ เช่น พูดไม่เป็นนะคะ พูดไม่มะนาวไม่มีน้ำนะคะ หรืออะไรบ้าง เลือกหยิบประสบการณ์ชีวิตอะไรก็ไม่รู้มา หรือบางคนอีโก้ในตัวเองสูงจนเกินไป ซึ่ง P'Luck จะบอกว่าปัญหาในตัวพวกเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่คือสาเหตุที่คอร์ส private class ถูกออกแบบให้แตกต่าง แล้วแต่ปัญหาที่เราเป็น ซึ่งจะเจอก็ต่อเมื่อเรามาเรียนในคลาสแล้ว ใครที่เก่งเรื่องของการคำนวณอยู่แล้ว online assessment ตัดออกก็ได้นะ เราเรียน 5 วัน 7 วันเรียนอะไรกันบ้าง มันไม่หนีไปกว่าการฝึกให้เราได้เก่งขึ้นในทุกวันอะไรบ้างทุกคน leadership skill คุณตีโจทย์แตกหรือยัง online assessment คุณทำข้อสอบเป็นหรือยัง การฝึก storytelling คุณพูดเป็นหรือยัง และ role assessment การสัมภาษณ์ จะเจอคำถามแบบไหนประมาณไหนคุณจะตอบยังไงบ้าง คุณต้องรู้logic ประมาณนี้ของมัน คุณถึงสามารถส่งมอบประสบการณ์ได้ตรงกับสิ่งที่กรรมการต้องการได้ กรรมการต้องการกินก๋วยเตี๋ยวคุณส่งมอบส้มตำมันไม่ใช่นะ มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ คุณก็จะเป็นแต่มีดทู่มีดทู่มีดทู่แบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไปรบอ่ะไม่มีอาวุธอ่ะ คือไปรบด้วยตัวเปล่าเล่าเปลือย แม้กระทั่งเสือยังขย้ำเราได้ เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าไปด้วยตัวเปล่าเล่าเปลือยไปเองแล้วไปแล้วชนะเลิศอันนี้ยินดีด้วย แต่ใดๆก็ตามเวลาที่ผ่านไปได้แล้ว คุณยังต้องใช้ทักษะ leadership skill ที่จริงๆมันอยู่ในคลาสเรียน เอามาทำให้อยู่จนจบโครงการอยู่ดี บางคนไปด้วยตัวเองผ่านได้แล้ว อยู่ไม่จบอยู่ไม่ทนลาออกมาก่อน เพราะ mindset ในตัวเราไม่strong เพราะฉะนั้น P'Luck จะบอกว่าทำไมคลาสสอนสดถึงจำเป็น ผู้ปกครองหลายคนส่งน้องมาเรียนกับ P'Luck โดยที่จริงๆ P'Luck บอกอย่าเพิ่งส่งมาเพราะน้องยังไม่รู้จักผู้รัก P'Luck แต่ว่าผู้ปกครองรู้จัก P'Luck ก่อน P'Luck บอกอย่าเพิ่งส่งมาคุณแม่ คุณพ่อเบรกก่อน เพราะว่าอะไรเพราะน้องยังไม่รู้จักรัก ถ้าน้องไม่รู้จักรักบางรักเนี่ยการส่งมาไม่มีประโยชน์เลยนะ เพราะฉะนั้นส่งคลิปฟรีของรักไปให้น้องๆก่อน เพราะว่าอะไรเด็กต้องมีวิวที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนคอร์สถึงจะได้ผล จริงๆการเรียนคอร์สมันไม่ต่างจากการไปเรียน TOEIC ภาษาอังกฤษเรียนเหมือนกันมาตั้งแต่ประถมค่ะ แต่ความเก่งกลับไม่เหมือนกันถูกไหมนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงไปเรียนภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศทำไมคนถึงเรียนภาษาอังกฤษจากคอร์สออนไลน์ แล้วแต่วิธีที่เราจะ upskill เป็นเพราะว่าก็มันไม่เหมือนกันไง การเรียนเองมันก็ไม่เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นการมีครูมีโค้ชช่วยให้เราคมขึ้น sharp ขึ้นเสมอ การมีครูมีโค้ชช่วยฝนให้เราเป็นมีดที่ทู่กลายเป็นมีดที่ใช้งานได้ มีดวัตถุประสงค์คือการใช้งาน ถ้าคุณทู่คุณไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าคุณคมคุณกำลังมีประโยชน์กับทุกองค์กร เพราะเขาต้องการมีดที่คมที่ sharp เอาไปหั่นเนื้อหั่นผัก นั่นคือวัตถุประสงค์นะในการคัดโครงการ Management Trainee และเราต้องเป็นมีดที่คม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยาก upskill ตัวเองให้ถึงขั้นสุด P'Luck แนะนำต้อง all in จากคลาสสอนสดเท่านั้น